ครอบครัวเชื่อมจิตวันนี้ให้ทนายไปถามทางสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับว่าหนังสือที่ยื่นชี้แจงมาทางครอบครัวเนี่ยไอ้คำว่าลัทธิกับคำว่าลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยหมายถึงอะไรครับ นายสิทธิชัยทองศรีหรือว่าทนายเสือเป็นทีมงานของทนายธรรมราชนะครับทนายความของครอบครัวเชื่อมจิตวันนี้ไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติยื่นหนังสือถึงนายอินทพรจั่นเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธเพื่อถามใน2ประเด็นคำถามแรกก็คือลัทธิเนี่ยแปลว่าอะไรคำถามที่2ลัทธิเชื่อมจิตหมายถึงบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใด คำเหล่านี้อยู่ในหนังสือแจ้งมติของมหาเถรสมาคมนะครับโดยมีผอ.สำนักงานพระพุทธเป็นคนลงนามเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นหนังสือที่ทางสำนักงานพระพุทธเนี่ยส่งไปให้ครอบครัวเชื่อมจิตครับ
ด้านทนายเสือบอกว่าเหตุที่ทนายธรรมราชไม่สามารถเดินทางมาได้เนื่องจากติดภารกิจที่ต่างจังหวัดเช่นเดียวกับครอบครัวเชื่อมจิตต้องเดินทางกลับจังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงได้มอบหมายให้ตนมายื่นเรื่องแทนส่วนกรณีที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กำชับให้พ่อแม่หยุดนำเด็กเชื่อมจิตมาทำกิจกรรมทนายเสือบอกว่าเบื้องต้นได้พูดคุยกันแล้วและปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการแต่ในส่วนของการให้สัมภาษณ์ทางครอบครัวแจ้งว่าจะยุติการให้สัมภาษณ์ใดๆให้ไปคุยกันที่ศาลอย่างเดียว
คำว่าลัทธิเนี่ย แปลว่าอะไร แล้วก็คำถามที่สองคำว่ากลุ่มลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยอันนี้หมายถึงใคร อันนี้ก็เป็นหนังสือที่มายื่นในวันนี้ วันนี้ก็ได้รับหน้าที่มาแค่นี้อ๋อในส่วนตรงนี้ก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วครับก็เดี๋ยวว่ากันตามกระบวนการ ในส่วนของการให้สัมภาษณ์หรือการอะไรเงี้ย เห็นเขาแจ้งว่าจะหยุดให้การสัมภาษณ์แล้ว และจะคุยอะไรเนี่ยก็ไปคุยกันที่ศาลอย่างเดียว เพราะยิ่งพูดมันก็ยิ่งผิด
สำหรับกรอบเวลาในการตอบกลับของสำนักพุทธทนายเสือก็บอกไม่ได้เร่งรัดอะไรปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการและสุดท้ายทนายเสือยังขอชี้แจงว่าตัวเองไม่ใช่บอดี้การ์ดของทนายธรรมราชครับ